เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับอยู่กับผมวันที่2 พุทธพันธ์กับเกม Bullet For นะครับ ผมจะมาแนะนำปืน FAMAS ครับผมเป็นปืน Assault Rifle ที่ fire rate สูงมากๆนะครับ ราคาก็ 15,000นะครับผมก็ เล่นนะครับ วันเดียวก็ได้เลยนะครับผมเจ้าปืนกระบอกนี้ เดี๋ยวไปโชว์ gameplay ให้ดูเลยดีกว่า ผมก็เล่นแบบเยอะนะครับ คือมันกว่า Call of Duty เฉยเลยเกมเนี้ยคือสนุกมากอะมันกว่า Call of Duty คือมันมากอะ ตัวเกมจะแบ่งฝั่งละ14นะครับผม เดี๋ยวดูก่อนกันเกมหรอไม่ ไม่มีแต่กันเกมอะไรเนี่ย TDM เอาบรา ไปกันเลยครับ มันไม่ค่อยมีห้องให้เล่นอ่ะ ก็เล่นไปเถอะ หาห้องไม่เจอก็เล่นเท่าที่เจอห้องอ่ะ แค่นั้น โอ้ย พูด เอาแล้วผม ก็แนะนำนะความจริงเนี่ยเจ้าปืนตัวเนี้ย ควรซื้อ laser sight ว่า scope มันเล็งง่ายอยู่แล้วนะครับ ไป let's go นั่นอยู่ไหนวะ วิ่งวิ่งฮะ What the fuck โอ้โห ผมโดนลุมนะผู้ชม ผมแพ้ได้เนี่ย แม่งโดนลุมอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  what เดี๋ยวนะผู้ชม คือยังไงเนี่ย โอ้แมตช์แม่งเริ่ม และให้กูมาตายรัวๆนี่เพื่ออะไรครับ โอ้โห คือแปะแปะตายแบบรัวๆแบบ what the fuck นั่นแหละครับท่านผู้ชม ความแหลกระดับ ultimate ครับ มา ไม่ตายอะไรวะ ปิง สุดๆกับปิงอะตอนนี้ปิงเครื่องผมแม่งสุดๆเลย สุดๆอะ สุดๆอะเรื่องปิงอะ ปิงแม่งเยอะมาก จะไปรอดไหมเนี่ยผมเนี่ย มา ไม้หนู จะรอดไหมเนี่ยผมเนี่ย no ฝืน จึ๊บจึ๊บ ไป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  เกมนี้มีคลาสด้วยนะครับ แต่แม่งมันไม่บอกคลาสแบบชัดเจนนะมันจะแบบสุ่มๆผมเห็นแล้ว หนีไปไหนครับ โนไอเจ๋งส่งอะไรมาอีกโอ้ โอ้เกือบตายไอ้เจ๋งส่งมาทำไม เนี่ยท่านผู้ชมใครก็ได้ช่วยบอกผมทีว่าทำไมแม่งคือคนชอบส่งอะไรมาตอนผมแม่งอัดคลิปเล่นเกมอะไรพวกเนี้ย ส่งมาประจำเลย เราเป็นฝั่งรัสเซีย เราเป็นรัสเซีย มากันเลย เฮ้ยไม่เห็นอะไรหนอ นี่ไม่เห็นเราเหรอ โอ้ไม่เห็นว่ะ โอ้ ไม่เห็นก็บ้าแล้ว ไปไปไป มา ตาย ปิงแม่งก็กินเยอะเหลือเกินเกมนี้จะมีปัญหาเซิร์ฟเวอร์นะครับใครอยากโหลดก็ชื่อเกม Bullet Force นะผม สนุกสนุกเกมสนุกมาก โอ้ เอาวิทย์ไม่ทำก็เรื่องของท่านแหละครับ เดี๋ยวปิดการแจ้งเตือนก่อน อ่ะ8 ชั่วโมงเอาเข้าไป ส่งมาจังเลยวิทย์ไม่ทำเนี่ยโอ้ หนักใจกับเพื่อนเหลือเกินวิทย์ก็ไม่ทำกัน เจริญพร ไปครับไป let's go ตึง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 อยู่ไหนกันวะเนี่ย โอ้โหคนแม่งเล่นน้อยเหลือเกินช่วงเที่ยงเนี่ยส่วนใหญ่คนจะเล่นเยอะตอนกลางคืนนะครับ ไม่รู้เป็นไรกลางคืนคนเล่นเยอะมาก ฟัก ให้พิมพ์เครื่องมันน้อยกว่านี้ไม่ได้เหรอ เออตายไปตูด วิ่ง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  let's go Fuck what the fuck ปิงแม่ง200กว่า จะให้กูเล่นทำไมเนี่ยปิง200กว่าเนี่ย มาทำอะไรทำอะไร แคมป์หรอแคมป์หรอหล่นลงมาตาย มานี่เลยไปครับไป let's go let's go ตายหนึ่งแต่ทำไมมันปิงเยอะจังวะ มา โอ้โหโอ้โห ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมปิงแม่งเยอะเกินปิงเยอะไปไหนวะ มาทำไมมาทำไมทำอะไรทำอะไรอย่าอายบ้านนะ ไปไปไป ต้องวิ่งเลยครับโอ้ ตาย Reloading ไปไปไปแม่งมันคิว10ตัวแล้วฝั่งนั้น ต้องทำสกอร์ดีๆครับ จะแพ้ไม่ได้ครับ เฮ้ย เสียงมันหลังมา โอ้โหโอ้โห เล่นดักเหรอเล่นดักเหรอ ทำไมขี้ขลาดแบบนี้ ทำไม วิ่งครับวิ่งไปไล่ล่าพวกมันให้หมด MC1 ไม่เราจะไม่เล่นปืนนะ โอ้โหเหลือ1คน เจริญนี่น่าทำไมวิ่งหาเป็นปีก็ไม่เจอ3 kill streak โอเค What are do you mean ปกติมันจะเดือดกว่านี้ไม่ใช่หรือ ทำอะไรทำไมทำไม ฟัก ทำไมทำไมครับ ในยิงผมเหรอครับ ยิงผมคิดว่าคุณจะหนีผมพ้นเหรอ ยิงผมเนี่ยจะหนีผมพ้นเหรอคุณคิดเนี่ย คุณคิดว่าถ้าคุณยิงผมคุณจะหนีผมพ้นเหรอเดี๋ยวผมพ้นเหรอ ไม่นะเพื่อน เอ็งไปตายให้มันได้ยังไง ไม่ ไม่หนุ่มอยู่ไหน ทำอะไรเพื่อนกู ไม่ตาย อ๋อเข้าไป นาสเตโย ทำไมมันมีคนแค่นี้เลยเนี่ยปกติมันเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรือ Go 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 ชิชิงได้ครับ โอ้ย อยู่ไหนกันเนาะ ช่วงเที่ยงคนเล่นไม่เยอะเลยช่วงเที่ยงเนี่ย โอ้วิ่งหาแบบสับตีนเตียกครับวิ่งหาข้ามประเทศ จะเจอไหมเนี่ย โก้ยเนี่ย ไป ไหนกันว่า ฮัลโหล เอาออกไปเรียบร้อยแล้ว เจริญครับท่านผู้ชมแม่งออกกันเรียบร้อยโอ้โห มาเข้าเกมแล้วมาใครก็ไม่รู้เข้าเกมแต่ไปตามล่ากันเลยครับ เข้ามาอีกแล้วมา หายไปไหนวะ จะบอกว่าออกเกมหนีโอ้โห ไม่นายจะทำแบบนี้ไม่ได้นายจะออกเกมหนีไม่ได้ ข้าพเจ้าจะวิ่งไล่ล่าพวกนาย อยู่ไหนกันล่ะเนี่ย อ่ะ โอ้โหตกแค่นี้เจ็บที่ Call of Duty ตกแค่นี้ไม่เห็นเจ็บเลย มา เริ่มมันขึ้นแล้ว มาเลยยิงกันให้มันสนั่นสนั่นหน่อย ตาย Enemy UAV online UAV online UAV online อยู่นั่นวะอยู่นั่นวะ มาไหมมาไหมไม่ใช่ว่าดักยิง ดักยิงไม่ดีนะครับดักยิงมันไม่ดี โอ้โห UAV ออนไลน์ปุ๊บยิงมันแล้ว ยิงมันสิเพื่อน เกิดด้านหลัง ระเบิดก็ไปแล้ว กด UAV ต่อ ทำไมมันยิงกับเพื่อนโอ้โห มา มันขึ้นแล้ว โอ้ทำไมไม่ยิงครับ ช่วยกระสุนหมด ไม่นะท่านผู้ชม กระสุนหมดอ่ะปืนพกเกมนี้กดค้างเฉยๆมันไม่ยิงให้เลยนะครับเราต้องไปกดเอง หลายคนสงสัยว่าไอ้มันเป็นรูปคนวิ่งนี่มันคืออะไรเหรอ มันคือการโดบครับผมโดบยาทำให้เราดีดนะนั่นเลย อยากรู้ไหมว่าโดบแล้วจะเป็นยังไงฟืบนี่แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นปืนดีดน้อยลงทุกอย่างนี่มันโอพีจริงๆเลย ยิงเหรอยิงเหรอ ไม่รู้จักยอดมนุษย์ผู้โดบยาเสียแล้ว ตายหนึ่ง มาโดบยาปุ๊บเราจะอึดขึ้นนะครับ แต่ยามันอยู่แค่แป๊บเดียวและเลือดก็รีไวขึ้นด้วยประเด็น เป็นการโดบยาที่สุดยอดไปเลยสุดยอด มาอยู่นั่นเหรอ วิ่งครับวิ่งเลยล่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง go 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 ว้าว ว้าว ก็เป็นปืนประมาณนะผม ใช้ 15,000 ในการซื้อก็ถือว่าโอเคเลยอะไรอ่ะนายพิมพ์อะไรอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นเท่านี้สำหรับผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สำหรับวันนี้ไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย